ตลาดทองคำไทยถือเป็นตลาดที่มีปริมาณการซื้อขายที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน และมีการนำเข้าสูงสุดเป็นอันดับสามของเอเชีย รองจากจีนและอินเดีย นอกจากนี้ยังได้รับการยกย่องจากเอเชียว่าเป็นทองคำที่มีคุณภาพสูง และเป็นประเทศที่มีความบริสุทธิ์ของเนื้อทองคำชัดเจนถึง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ประเทศอื่นในอาเซียนมีความบริสุทธิ์ของเนื้อทองคำประมาณ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แม้จะดูได้เปรียบกว่าประเทศอื่นในภูมิภาค แต่หนทางยังไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะการที่ประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่การเป็นผู้นำอาเซียน ด้านอุตสาหกรรมทองคำนั้น ยังมีอุปสรรคอีกมากมาย เช่นกำแพงภาษีที่แต่ละประเทศตั้งภาษีนำเข้าทองคำไว้สูงมาก และในบางประเทศไม่มีการควบคุมราคาทองคำที่แน่ชัด ทำให้ไม่มีราคามาตรฐานระหว่างกัน ดังนั้นสิ่งที่ผู้ประกอบการไทยควรทำคือ การพัฒนารูปแบบและดีไซน์ลวดลายทองคำให้มีความแตกต่างและตรงกับความต้องการของผู้บริโภค ที่แต่ละประเทศมีความแตกต่างกันออกไป เพื่อผลักดันการส่งออกทองคำในรูปแบบของเครื่องประดับมากขึ้น
ถ้าเป็นอุตสาหกรรมทองเลยเนี่ยนะครับผมมองว่าเอ่อจริงๆรอบบ้านเราเนี่ยนะครับเป็นตลาดที่ค่อนข้างดีมากเพราะว่าเราจะเห็นว่าทุกวันนี้เนี่ยประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยก็มีความนิยมชมชอบทองของไทยเนื่องจากว่าทองไทยเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นมาตรฐานคือคือในต่างประเทศเองเนี่ยเขายังไม่ได้มีมีเกณฑ์ชัดเจนว่าต้องมีการกำหนดมาตรฐานทองคำประมาณนี้ก็คือแต่ละร้านก็ผลิตหากันเองซึ่งคุณภาพเองอาจจะไม่ได้ตามมาตรฐานที่ที่ร้านบอกไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยแบรนด์ของทองไทยก็จะเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมในประเทศเพื่อนบ้านอย่างพม่าลาวหรือกัมพูชาก็ดีแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยลักษณะของการนำออกไปเนี่ยจะเป็นลักษณะของการแบบใช้ใช้คนถือออกไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะลดกำแพงภาษีเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มได้เนี่ยนะครับการส่งออกทองไทยไปขายในประเทศเพื่อนบ้านก็อาจจะเป็นเรื่องที่ทำได้
ในด้านการใช้แรงงานหรือช่างทองในการผลิตทองคำในประเทศเพื่อนบ้าน เช่น ลาว เวียดนาม ถือว่ามีทักษะดีในการออกแบบลวดลาย ขณะที่กัมพูชาค่าแรงทองคำจะต่ำกว่าประเทศไทย ดังนั้นผู้ประกอบการไทยอาจใช้จังหวะจากการเปิด เอ อี ซี เสาะหาแรงงานเพื่อนบ้านมาช่วยเพิ่มศักยภาพสินค้าเพื่อลดต้นทุนและแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานของไทย
ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการใช้ทรัพยากรมนุษย์ร่วมกันเนี่ยนะครับจริงๆ ภูมิภาคเราเนี่ยมีช่างทองที่เก่งอยู่หลายประเทศอย่างพม่าเองก็เก่งอย่างลาวเองก็เก่งนะครับอย่างกัมพูชาต้องพัฒนาทักษะหน่อยแต่ว่าค่าแรงเขาถูกกว่าเราเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการพัฒนาแรงงานเนี่ยในระยะยาวนะครับในระยะยาวซึ่งถ้าถ้าเรามองเรื่องของแรงงานของไทยกับความคุ้มค่าในการผลิตทองคำรูปพรรณเนี่ยมันไม่คุ้มจริงๆเนี่ยนะครับระยะยาวเนี่ยผมเชื่อว่าแรงงานต่างชาติเองก็อาจจะเป็นทางเลือกสำคัญหนึ่งที่อาจจะทำให้การผลิตทองรูปพรรณเราเองเนี่ยมีต้นทุนที่ต่ำลงได้
ผู้ประกอบการทองคำที่คิดจะลงทุนในต่างแดน ควรหาพันธมิตรธุรกิจที่เป็นคนท้องถิ่นร่วมกัน เพื่อช่วยลดความเสี่ยงในการประกอบธุรกิจ และเรียนรู้วัฒนธรรมของคนในพื้นที่ เพื่อที่จะออกแบบได้ตามความต้องการ และตรงใจ ซึ่งจะช่วยหนุนธุรกิจให้เติบโตได้ค่ะ